ตัวอะไรนะ ตัวอะไร
กั้ง
กั้ง
แล้วหนูก็ได้นี่ด้วย
ฮะ
ดูมาดูมะ
ปูม้าหรือปูอะไร
เนี่ยดูเนี่ย
จับได้ปะล่ะ ฮะ จับได้ปะ
เดี๋ยวดิ ลองฟันออกก่อน
ไม่ได้ใส่ถุงมืออยู่ปะล่ะ อยู่ปะ
ดูดิ อุ้ย จับจะอยู่ไหมเนี่ย
อยู่ ได้แล้วน่ะ ขึ้นมา ปูเลยวะ ปูม้า
แม่ก็ได้ปูม้าด้วย
ไหนชูดิ โอเค
ไปดูดิแม่ได้ปูม้าด้วย
ฮะ
ได้กั้งด้วย
เหรอ กั้งอะไรวะ
กั้งไว้นั่นน่ะ
ฮะ ไหน
ดูดิเนี่ย ดูดิแม่จับกั้งได้
อ๋อกั้งแคบวย ยก
กั้งจิ๋ว
แคบวยแคบวย นี่กั้งแคบวยครับ นี่ครับ โอเค ไหน ปู
โอ้เห็ดโคน
ฮะ
โคนตัวเล็ก
ไปโคนน่ะเหรอ
จับได้ปะเนี่ย
ไหน ไปโคนหรือปลาอะไร
ไม่รู้ว่ายังอยู่เปล่าไม่รู้
ฮะ ไปแล้วมั้ง
เฮ้ยยังอยู่
ไหนพลิกดูดิตัวเล็กเราไม่ต้องเอาหรอกแค่จับ
เนี่ยหมายถึงบอกพ่อเฉยๆเนี่ย
อ๋อปล่อยเขาปล่อยเขา
โคน เนี่ย
เห็ดโคนเห็ดโคน
ตัวเล็กยังไม่โตเลย
ไปเห็ดโคนครับ โคน ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่หากินกับทะเล นะครับกลางค่ำกลางคืนแล้วก็หาได้นะครับแต่ต้องอาศัยว่าในช่วงน้ำลง นะครับ ก็จะเป็นจับปู นะครับ ที่จะไปเจอปูม้าตัวใหญ่ๆนะครับ จะไปเจอหอยนะครับปูตาแดง นะครับ เพราะหลายคนเขาก็มาหากันนะครับที่หาก่อนนู่นฝั่งนู้นก็หา ครับนะครับแล้วก็จะมาหาให้ชม ดูนะครับว่าทำอะไรได้บ้าง นะครับเป็นโอ้ยนี่โอ้ยอยู่นี่เพียบเลยนี่ ปลาเข้าตื้นมานี่ว่านี่ เห็ดโคนตัวเล็กอะลูกเยอะเลย อ๋อ ฮะ ปลาอะไรเอ่ย โอ้เดี๋ยว ไหน จะเห็นไหม ปูเลยวะ
มีเลย
อ๋อ อ๋อกำเอากำเอา เออกำเอา กำเอาเลย เดี๋ยวน้ำขุ่นนี่ยังอยู่
ไปไหนละ
นี่ เห็นนะ
ตัวเล็กตัวเล็ก
ไหน
ตัวเล็ก
เจ็บเหรอ ฝังดินมันฝังดิน แม่ก็ได้นี่ว่ะ
อืม อืม
นู่นอีกตัวนี่ตัว
อืมใจเย็นๆโอ้ยตัวใหญ่อยู่
เออตัวใหญ่ตัวใหญ่
ปี
อุ้ยปุ๊บนั่นแหละฝังตรงนั้นน่ะเออ
อุ้ย ไม่อยู่
ฮะ
ก็อยู่
<laughs> อยู่ปะ มันฝังดินดิ ใช่ปะ
อืม
โอ้ย นี่เดี๋ยว
เฮ้ย
อยู่ มาครับ
อุ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นมานี่ยกขึ้นมานี่ เดี๋ยวนะ เอาไฟลงนี่มองไม่เห็นมันส่องตาพ่อเออโอเค ไปเดี๋ยว
เอา โดนแล้ว
<laughs> ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน อยู่แถวๆนี้แหละ
เห็ดโคนก็
เจอแล้วนี่ โอ้ยนี่ เอาสวิงมาครอบนี่ โอ้ยจับไม่ได้นี่มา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 นี่
อ่ะ
ใส่ถุงมือจับได้เลยเนี่ยลูกเจ้าเว้ย เดี๋ยว นี่มานี่โอ้ยน้ำขุ่น เดี๋ยวมันก็เห็น ไม่เป็นไรหรอก ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เรามาหา นี่ครับเจอแล้วครับปูม้า นี่ นอนหมกอยู่นี่ เห็นนะค่อยๆค่อยๆเดินนี่ตรงหลอดไฟพ่อนี่ ค่อยๆครอบไปอยู่ เอาไว้
กลับแล้วมั้ง
อยู่ปะ เออ ครอบพอดีคำหาอยู่มันอยู่ตรงไหน เออ ไม่จับปูไม่เอาถุงมือมา จับไปดิ เอาให้อยู่นะน้ำมันขุ่นแล้วมองไม่เห็นแล้วลูกไหนเห็นขึ้นโอเค เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอเคเห็นแล้ว นี่ ครับ
มาเยอะเลย
ไป หากันต่อ เอาให้อยู่นะ โอ้ยเนาะ โอ้เฮ้ยแน่นอนว่ะ นี่
เก็บปลาอ่อนแอ
<laughs> แจ๋วแจ๋วแจ๋วเฮ้ยหนีบได้
เจอปลาอ่อนแอด้วย
ฮะ
เองไปเมื่อกี้
ตัวใหญ่ลูกตัวใหญ่ตัวใหญ่ครอบครอบครอบ
จะทันไหมเนี่ย
ได้แจ๋ว
หมอแม่เอาแม่รีบต่อเลย
จับมาเลย
จับอีกแล้ว
หามุมหามุม
ถูกมุมไหมเนี่ย
ฮะถูกด้วยตัวใหญ่เด้
อุ้ย
จับไปดี
อุ้ย
จับหามุมไม่ได้อย่าเพิ่งยกสวิงนะ มันหลุดแล้วน้ำมันขุ่นมองไม่เห็นนะจับไปดี
เอาสวิงแม่มัน
มันก็ขาดได้ลูก ขาดเพราะอะไร ฮะ อยู่ดี ยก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  ว้าวเต็มสวิงอายะเลย เดี๋ยว
สวิงใหญ่
โอเค
อุ้ยตัวใหญ่จริงๆนู่นน่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
นี่มาแล้วนี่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  เดินต้มแต้มต้มแต้มอยู่นี่ มา อะไรมาเอาปูก่อนนี่
ไกล
เอาปูก่อนนี่ นี่นี่ แล้วมันจะเข้าน้ำขุ่นก่อนมองไม่เห็นนี่
อยู่นู่นเหรอ
ไปไหนแล้ว อ๋อเขาครอบดิ อยู่ไหน ทีหลังต้องเอาสะพายมาเอาผูกหลบไฟอ่ะ โอเค นี่ได้แล้วนี่แม่ได้แล้วโอเค
กระดอนแตกเลย
เจ๋ว ไปหากันต่อครับ ครับผมนะครับก็บรรยากาศนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนเรามาหานะครับเราไม่ได้มาเอาแล้วแต่เราจะได้มากได้น้อยนะครับ ก็ เหมือนกับว่ามันเป็นวิถี คนริมน้ำนะครับที่หากินกับทะเล นะครับในเมื่อเรากลางวันเราไม่ได้ใช้อวนใช้ไรตะข่าย นะครับเราก็จะเดินมาจับเหมือนฝั่งชุดนู้นนะครับชุดนู้นก็จับ อะไรลูก ได้อะไร นะครับก็จะเป็นวิธีชาวเลของเรานะครับหากินอยู่กับแบบนี้แหละครับนะครับได้แค่ไหนก็เท่านั้นนะครับเราเอาแค่กินนะครับไม่ได้เอาไปขายอะไร นะครับ ไปได้มาอีกแล้วครับไหน นะครับก็ถือว่าโอเค นะครับอ่ะ นะครับแค่จะกินนะครับเราไม่ได้เอามากมาย นะครับแค่นี้ก็โอเคแล้วครับนะว่าเราก็จะเก็บบรรยากาศเดี๋ยวหาต่อเนื่องกันไปอีกสักพักหนึ่ง นะครับเอาแค่กินพอครับนะครับ ก็มาแค่ว่านะครับ มาอยากให้เห็นนะครับอยากให้ FC ทุกท่านว่า ให้เห็นนะครับว่าทะเลเราหาอะไรได้บ้างนะครับ ก็เป็นวิถีของคนริมเล นะครับของชาวเลเรา นะครับที่หากินกับทะเล นะครับ กินอยู่ให้เป็นนะครับนะ เอาแค่พอกินนะครับ เราอยากกินวันหน้าเราก็มาหาใหม่นะครับ อะไร อ๋อนี่ก็จะเป็นปูแป้นนะครับ ครับนี่เป็นปูแป้นนะครับ ปูแป้นปูแป้น ครับเป็นปูแป้น ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับ ครับที่เขาหากินกลางคืนอันนี้ก็จะเป็นปูแป้นเหมือนกัน นะครับ น่าจะหาจับคู่กันมั้ง นี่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  อ้าวเจอแป้นไอ้ปูแป้นพามาเจอปูม้า ไอ้มาเกาะคู่ไม่ได้นะ นี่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 มันฝังดินอยู่นี่ นี่นี่ฝังดินนะครับเจอคนในฝังดินปุ๊บปูแป้นพามาหาปูม้า เดี๋ยวเราชายครับไปดูฝั่งนู้นก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาเดินมาดูใหม่ นะครับไม่ไปไหนหรอกครับ นะดูดิ ไม่อยากเดินมากนะมันขุ่น
ไม่ได้เอาปูนะ
ฮะ
ลงไปนี่
อะไร โอ้ยไอ้งัวเขาปล่อยมันปล่อยมัน นี่เอามาทำไมเดี๋ยวทิ่มปวด ปล่อยปล่อยปล่อย ปลายงัวเขาครับ นี่ครับ
เห็นมันว่ายไปว่ายมา
เราเจอสัตว์อะไรหลายๆอย่าง นะครับ เป็นไงลูก
ได้แล้วครับปู
นานๆมาหาที่สนุกไหม นะครับสนุกสนานกันไป หากินกับทะเลนะครับ เจออีกแล้ว อุ้ย เดี๋ยวใช่ปะ
ปั๊บ
โอ้
นี่ มันหลับใน
แน่นอนว่ะ
มันหลับใน
เออ ปูสองกระดอง เดินบ่อยไม่ได้น้ำมันขุ่น น้ำมันขุ่น ได้ปะ ฮะ ชัวร์ ชัวร์ <laughs> โอ้ยทีหลังเราต้องเอาถุงมือแล้วไหนไหนไหนโอเค ปรับไปโอเค โอ้แจ๋ว น้ำมันขุ่น เวียนไปเวียนมาเดี๋ยวก็เจออีก ครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ยังไงนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม นะครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
โอ้เม่น เม่นพ่อเม่น
ได้มีโอกาสนะครับอยากมานะครับถ่ายให้ FC ทุกท่านทั้งบ้านได้ เห็นได้ชมด้วยนะครับ
โอ้สีโคตรสวย
อย่าอันตราย
ไปฝั่งนู้น
เม่นครับเม่น
โอ้สีโคตรสวย
เม่นอันตรายมาก
อุ้ย
อะไร <laughs> วิ่งหนีกลัวอะไร อย่านะอันตรายนะ
ตอนนั้นมันมีปลากระเบนนอนอยู่เนี่ยหนูจำได้
อย่า
ขนลุก
ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับก็จะ อุ้ยนี่ปลาม้าปลาม้า เห็นไหม
ฮะ
นี่ปลาม้าปลาม้า
จับ
เฮ้ยอย่า ปลาม้าปลาม้า
ไม่เคยเห็น
นี่ไงหัวมันม้าเลยหน้ามันม้าเลยเขาเรียกปลาม้า นี่ เห็นไหม เขาเรียกปลาม้าลูกนี่หน้ามันม้าเลยนะ
ปล่อยมันไป
ปลาม้าเลยเนี่ยเห็นไหม หาดูยากนะลูกนะ
เออ
หาดูยาก ปลาม้า นี่ นะครับยังไง ยังไงยังไงนี่ยังไง
อืม อืม
อยู่เข้าหินอยู่เข้าหิน เข้าหินเข้าหิน มันเข้าไม่ออกช่างมันเถอะออกเอาไม่ได้ เอาไม่ได้ช่างมัน ช่างมันช่างมัน ช่างมันไม่ได้ช่างมัน
ปลาม้านี่มันอยู่แต่ผิวน้ำเหรอพ่อ
จะอยู่ตาม น้ำตื้นนี้แหละลูกผิวน้ำออกไปข้างนอกไม่ได้หรอกปลาใหญ่มันกัด จับให้ดี
โอ้ย
ฮะ
ชูกล้ามขึ้นเยอะดู
เดี๋ยวมองเห็นอยู่น่ะ
ชูกล้ามต้องใช้สเต็ปจ๊บป๊บนี่
จับปู จับปูต้องใส่ถุงมือ
โอ้ตกใจ
นะครับ เจอกันใหม่นะครับ สำหรับ clip วิดีโอต่อไปจะมีอะไรนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ กดไลค์กดแชร์ อุ้ยปูนี่ นี่นี่ นี่นี่นี่ปูเดินไปไม่ไหน
อืมนอน
โอเค
มันนอน
ครับผมสำหรับ clip นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เจอกันใหม่ใน clip วิดีโอหน้านะครับผมสวัสดีครับนะครับ
สวัสดีครับ อุ้ย